สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงนะจุดคุณรู้ไหมว่าคุณแค่ใช้วิธีนี้นะ คือคาถานำโชคฟังทุกวันฟังทุกเช้าก่อน ที่จะไปทำสิ่งไหนเนาะมันเป็นการตั้งจิตนี่ทำไมน่ารักจังมันการตั้งจิตนี่ใครเอ่ยโอ้โห
เอ
ทำไมน่ารักจัง
องค์หญิงองค์หญิงแอนนา
นี่มีนางฟ้าเอาของขวัญมา Happy Birthday คุณครูด้วยน่ารักป่ะลูก
มาให้ เย้ไหน Happy Birthday
ไหนวันนี้
Happy Birthday to you
วันนี้วันนี้ฟังคาถานำโชคหรือยัง
ฟังแล้ว
ฟังแล้ว
เอาเป็นไงคะเป็นไงบ้าง ไหนแชร์หน่อย รู้สึกยังไงบ้าง
ฟังฟังก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
น้องเกดรู้สึกยังไง
นะ
ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกมีพลังเลย
รู้สึกมีพลังเลย
ไอ้ยาฟินเลย
อ๋อ
รู้สึกอะไรอีก
รู้สึกเป็นเด็กไหมหน้าเด็กไหม
โอ้ยหัวใจหลุดแล้ว
น้อง
โอ้หัวใจจะหลุดแล้ว เออ น่ารักไหม
<laughs> ดีจนหัวใจจะหลุดแล้ว
นี่ดูสินางฟ้าเอาเอาของขวัญมาให้ เอามาของขวัญมาให้พี่พลอยใช่ไหมคะ อันเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ไหน
อันเนี้ยใช่ไหม
หนูซื้อให้ใครคะ
ใช่โอ้ยทำไมน่ารักจัง เออหัวใจ
โอ้ยโอลาฟหล่น
หัวใจจะหลุดแล้ว
มันจะหลุดแล้ว
หัวใจจะหลุดฟังคาถานำโชค
เพราะดีเดี๋ยวมันแบบ
หัวใจมาแล้ว
ตอนดีดอะ
จนดีจน
หัวใจมาแล้ว
หัวใจจะหยุดแล้วหัวใจจะหยุดแล้ว
อะไรนะ อะไรนะคะ
หัวใจไม่หยุด
นี่ใครทำไมน่ารักจัง
เอ๊ะเอ๊ะ
นางเกตา
นางเอก
นางเกด
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
อ๋อได้ยินว่านางเอกค่ะ
นางเออได้ยินว่านางเอกค่ะ
น้องน้องเกดค่ะ
นางเอกค่ะ อ๋อ
เออ
ไหนมีอะไรอยากจะบอก
ไหนวันนี้
โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว
เพื่อนๆว้ายจุ๊บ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 
มองไม่เห็น
จุ๊บจุ๊บ
เราไม่เห็น
มองไม่เห็นแล้ว
น้องเกดท่องคาถานำโชคทุกวันเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นเนี่ย
ดู น่ารักอ่ะ
นี่ไงลูกไง ลูกบอกว่าคาถานำโชคไหนบอกซิว่าเป็น
ใช่
มองไม่
ก่อนไปทำงานใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
เห็น
ก็แบบ
เออ
มองไม่เห็น
ตอนตื่นตื่นนอนหลังทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
มองไม่เห็นเลย
จะฟังคาถานำโชคแบบเวลาแต่งตัวแล้วก็ไปทำงาน
อืม
มองไม่
ก็
แต่ว่ากิฟเขาสมาธิทุกทุกวันเลย
เห็น มองไม่เห็น
เออมาฝึกทำทุก
สมาธิจูนซอส
มองไม่
สมาธิจูน
วันใช
เห็นมองไม่
ซอสทุกวัน
่ใช่
อืมมองไม่เห็นเลย
เห็น มองไม่เห็นเรามองเห็นแล้ว
แล้วก็เห็นภาพแบบ วันทั้งวันราบรื่นเพราะแล้วก็
ใช่
อืม
ตัวคาถามันจะช่วยให้เราแบบว่า เออนึกได้ได้ง่ายขึ้นได้
อืม
ใช่
ง่ายกว่ามาบางทีมานั่งนึกเองมันอาจจะคิดไม่
ใช่
อืม
ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็
นี่แล้วเขาไปแนะนำน้องๆให้สมาธิแล้วน้องๆเด็กๆในออฟฟิศก็เลยแบบตอนนี้คือตั้งจิตกันหมดเลย
ใช่แนะนำน้องๆในในออฟฟิศด้วย
จริงเหรอ โอ้โห
นี่รู้ไหมว่า
จริง
ลูก
เช้า
ตั้งจิต
พลังแรงสูงมาก
วันเนี้ยน้องน้องอะไลน์มาบอกว่าพี่กิฟต์วันนี้หนูตื่นมาได้เองเลยสดชื่นมากหนูขอบคุณ
ว่า เออ
อืม
พี่กิฟต์มากมากเลยค่ะกิฟ่ต์มีส่งแบบไอ้ไอ้คลิปก่อนนอนให้เขาฟังอะไรอย่าง
ใช
อืม
อืม
เงี้ยเขาบอกว่าตื่นเองโดยที่ไม่ไม่ต้องตั้งปลุก
อืม
อ
เลยแล้วร่างกายแบบส
เออสดชื่นร่าง
ืม
ดชื่น
ร่างกายมีพลัง
ร่างกาย
ใช่
เขาบอ
สดชื่น
ใช่
กว่าต่างต่างจากตอนชีวิตที่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องนี้
มีพลัง
ใช่ไม่ได้รู้
เลยเขา
อืม
เรื่องนี้เลยเออ
ไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเขาจะเหนื่อยทุกเช้า
ใช
ตอนตื่
โอ้ย
่แล้วก็แบบ
นแล้วก็ไม่มีพลังไง
เออไม่เออ
โอ้ยมองไม่
อืม
นั่นแหละ
ใช้ชีวิตแบบมนุษย์เขาไม่เคยรู้
เห็น
มันใช่
เลยว่ามันสามารถตั้งจิตได้อะไม่เคย
มามา
ใช่ใช
รู้
มามา
แพ่งมาก
ดีไหมคะ ได้ตั้งจิตด้วยดีไหมคะ
แพงมาก ตั้งจิตด้วย
ดีไหม
ส่วนน้องเก๊กก็แบบมีแบบให้ขอบคุณไงให้ขอบคุณน้องเก๊กขอบคุณอะไรบ้างคะ
ดีครับ เออขอบคุณ มีเวิร์กช็อปขอบคุณ
ขอบคุณเด็กๆอ่ะเราก็จะเริ่มจากง่ายๆก่อน
โอ้ยมองไม่เห็
น่ารัก มองไม่เห็น
น
โอ้ยนี่ใครจำได้มั่งตอนงานวันเกิดครูสองปี
มองไม่เห็น
เอ้
ก่อนนี่
ใช
ย
มีมีเด็ก่น้อยมาดีดสดิ้งอยู่เนี้ยใครนะ
อ่า
ใครนะ
ใช่ไหมที่น้องเก๊กใส่ต้นใส่ชุดคริสต์มาสไปงานพี่พลอยอ่ะจำได้ไหมคะ
ใครนะใครนะ ใครคะ
ไหนน้องเกสชวนสิ
เต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยวันนั้นชอบไหมวันนั้นชอบไหมโอ้เล่น
ชวนไปงานวันเกิดหน่อย
ดูทำ
ลูกโป่งใหญ่เลยทั้งวันเลย
ดูทำ กวนมาก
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 กวนสุด
สาวนี้
อ่า
ๆเกสไปงานวันเกิดพี่พลอยไหม
วันนั้นเราเด่นเลยนะเราเนี่ยขึ้น
อืม
เอ้ยเบิกบานแล้วไปเต้นกับคุณครูไง
เวทีเลย แจกปัญญาทั้งหลายข้อ
ใช่เต้นกับคุณครูใช
เออไปเต้นกับเออจริ่ง
แจกปัญญาทั้งหลายข้อ
อยู่ในคอร์สตำนานอ่ะ
โอ้โหแพง
ขอต้องนะ
เขาอยู่ในคอร์สตำนานอ่ะเอ้ยตำตำตำนาน
มาก ตำนาจอะไรตำนาจ เออน่ารักเนาะ แล้วก็ล่าสุดนี่ไงเด็กๆเขาจะจัดงานวันเกิดกันอีกแล้วลูกประมือ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยโอ้ย
เย
เฮ้ย
เย
้
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you
้ Happy birthday to you
เด็กๆใครที่รอนะที่
ดีดีดี
Happy birthday
ใครที่รอแล้วพลาดครั้งก่อนเนาะหรือว่าพลาดไอ้รอบล่องเรือนะเดี๋ยวครั้งนี้โอ้โหซอสจัดให้อีกแล้ว
จัดให้สุดปัง
อยู่ๆก็ อยู่ๆก็ดีดสดิ้งขึ้นมา
ไอ มาอีกแล้วโปรเจกต์ซอสมา
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีก
อีกแล้ว
มาอีกแล้วงงมากแม่นะ
แล้ว
มาอีกแล้ว
ดีไหมเด็กๆเพราะว่า
ตบเท้า
ดี
มีคน
เลยรอ
เลย
มีคน request มาจากครั้ง
เลย
ทำไม
ก่อนแล้วก็
อยากกินเฟรนช์ฟ
ปีที่แล้ว
แล้วก็ติด
รายอ่ะ
เด็กๆรอ
งานติดงานนู้นงานนี้รับปริญญงปริญญาแล้วก็ใครอีกหลายคนเนาะที่ส่ง message มาเนาะ
อยากกินเฟรนช์ฟราย อยากกินเฟรนช์ฟราย
ใช่ใช่
ว่ามาไม่ได้ในวันนั้นเนาะ
มาอยาก
ใช่จริงๆเด็กๆรอ
วันนี้ วันเกิดเราเจอกันว่า
รอตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยที่มากันอะรอบโอ้ยเขารอเลยรอว่าเมื่อไหร่คุณครูจะแจ้งจะแจ้งเลยเด็กๆอะ
เออน่ารักอะ่ะ ตอนแรกก็นะนั่นแหละ ก็โคซอสก็คงจัดให้ <laughs> หรือเปล่า
หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เออเพราะว่าเจ้าเจ้าวาเดียนี้ก็ส่งมาว่ามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วว้า
ว้า
วทายมาซิว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไร
ว ว้
อันนี้
เออ
าว
ทายมาซิว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอ่ะเนี่ยอะไรอ่ะ
อ้าวอันนี้มันเฉลยแล้วเปล่าเนี่ย
เนี่ยอะไรอ่ะ
อ้าว มาปะ
ไม่พอ
เย้เนี่ยทายมาซิว่าจะเจออะไรอะไรคะอะไรคะ
โอ้ อะไรคะอะไรคะ
ไหนมีอะไรจะ
ไปวันทุกคนค่ะไปวันเกิดพี่พลอยกันค่ะ
อะไรคะ ไอ้ยะ
ไหนไหนไหนเก๋ได้เห็นหน้าหน่อยไหนเอาอีกรอบอีกรอบ
ไหนอีกทีนี้ครับอีกครั้งนะคะอีกครั้ง
พูดว่าอะไรคะ
ทุกคนคะไปวันไปวันเกิดพี่พลอยด้วยนะคะ
เอ้ย
โอ้ทำไมน่ารักจัง
น่ารักจัง
น่ารักเนาะ
ไอ้จ้องโดนหอมแก้มแล้วหนึ่งหอม
เลย
หอมแก้มเหมือนหอมแก้ม
แก้มแล้ว หอมได้หอมได้
เก๊ต้องจุ๊บเก๊จุ๊บ
อ๋อน่ารั
เอ้
ก
ย
ไหนเกส Happy birthday ดิ
พี่พลอยไหน
Happy birthday
Happy birthday to
แต่
to you ไอ้นี่ไงของใครนะ
you Happy birthday to you
Day to you อุ้ย Happy birthday
Happy Happy birthday
birthday
To you
เออ
Happy birthday to
Happy birthday to you
น่ารักอ่ะ
โตเป็นสาวแล้วว่าโอ้
เอ้
เร็วจัง
ยโอ้ดูทำโอ้
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะโอ้โหส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บ
โห ส่งจุ๊บงะ
จุ๊บ
งะ
จุ๊บ
เก็ต
จุ๊บ
ไอ
ส่งจุ๊บไม่ใช่ฮาโลวีนลูกฮาโลวีน
เก็ตแล้วเก็ต
อันนี้อันนี้นะผีแล้วอันนี้นะผี อันนี้โอลาฟหรือเปล่าอ่ะ
เออดูดิ
โอ้น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
เออเออ
เอ้ย
นี่น่าดูจังอะคะ
น่ารัก
พอดีเลยเนาะ
ว้าวโอ้ เมื่อตอนนั้นเมื่อตอนนั้นมางานวันเกิดอาพลอยมางานวันเกิดพี่พลอยสองปีเองสองขวบ
ไปไหนนะไปไหนนะ
โอ้ยได้ให้หูไม่ได้ให้หู
เอง ตอนนี้ตัวเองสี่ตอนนี้ตัวเองสี่ขวบแล้วอ่ะ ว้าวโตเร็วมากเลยอ่ะ
เกดกี่ขวบแล้วเกดจำได้ไหม
สี่ขวด
กี่ขวดกี่
สี่
สี่
ขวด
เกดกี่ขวบคะกี่ขวบคะ
ขวดแล้ว
สี่ขวด
กี่ขวด สี่ขวดสี่ขวด
สี่ขวดเนี่ยสี่ขวด
เรียนอยู่ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นบน
ชั้น ชั้นบนโอเค
ชั้นบน
เก่งมากเก่งมากจูนซอสต้องอยู่ชั้นบน
โอ้โห ต้องย้ายชั้นบนสวรรค์น่ะโอ้โห
ฉลาดมาก บนสวรรค์ใช่ไหมบนสวรรค์ใช่ไหมโอ้ดูเดิมดูเดิมดู
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แม่ไปดู
น่ารัก ส่งจุ๊บให้เพื่อนๆใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวต้องให้มาไลฟ์ มาไลฟ์แนะนำคอร์สแล้ว
ชวนชวน
เออนั่น
นะคะ
คอร์สเออ
น่ะสิเนี่ย
น้องน้องเกสเรียนคอร์สอะไรมาคะถึงได้หน้าเด็ก
นี่
ตามหัวใจ
ฮะ
ว้าวหัวใจเดี๋ยวรอโหลดหน่อยหัวใจ
น้องเกส น้องเกสเรียนคอร์สอะไรมาถึงหน้าเด็ก
ว้า
ดู
ว
โอ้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 
อืมถูกใจถูกใจเลยถูกใจถูกใจ
โอ้ โห
ปลุกพลังใช่ไหมเกดอ่ะ
ใจ ใจ
เออ
เกสเรียนคอร์สอะไรมา
ใจใจ
เกตลงตั้งหลายคอร์สเนี่ย
เกดลงไหน
ลง
ลงทุก
ลง
เจ้าลี
คอร์สเลยบอกเลย
ใช่
เจ้า
ถึงได้หน้าเด็กขนาดเนี้ย นี่เหตุผลที่เกสหน้าเด็กเกสไปทำอะไรมาใช
เป็นมรดกทางไว้เนี่ยส่ง่ จูนจูน
ใช่
จูนปัญญาให้ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
แล้ว
โอ้ย
แล้วน้องเป็นคนที่
อืม
happy ตลอดเลยอ่ะแบบ high vibe ตลอดเลย
happy ลันลา นะดูดูอาจารย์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 
เห็นแล้วก็เบิกบาน แล้วก็ฟิน
ไหนอาจารย์อาจารย์อาจารย์
นี่ไงไอ้ไอ้โอ้โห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 
โอ้โห โอ้ดีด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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โหดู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  นี่อย่างนี้ต้องส่งหัวใจให้แล้ว เนี่ยเอาไปเลย
เอ๊
โอ้โห
โอ้โหอะไรนะเกสชวนชวนชวนพี่ๆมาอะไรนะ
ไปไหนนะ ไปไหนนะไป
ไปงานวันอะไรนะ งานวันเกิด
ดังๆเลย
นะนาวันเกิดพี่พลอยค่ะ
เย้
แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน
แดดร้อนแดดร้อนเลยโอ้โห
แดดร้อนแดด
โอ้โ
เอ
ร้อน
ห
อ
โอ้โห stay จูนเลย stay cool
ตลก
เออทำไมน่ารักจัง
ตลกเนาะเออ
เออ
Happy
เ
เด
birthday
ด
ว้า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 
ทู
to you
ว้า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  ว้า
ตบมือเก่งมาก
เออ เดี๋ยวเราประกาศเลยไหมเราประกาศเลยไหมโอ้โห
ประกาศเลยประกาศเลย
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราได้ปิดไลฟ์แล้ว
อ่าประกาศเลย
เออใครจะมางานวันเกิดว้าย
อืม
ใครจะมางานวันเกิดนะจ๊ะสำหรับเด็กๆที่รอเฝ้ารอกันเราจะจัดพรีเมียมไม่เกินยี่สิบคนนะลูกนะไม่เกินยี่สิบคนบอกเลยว่า ไปไพศาลกันอีกแล้วเนาะไม่รู้แหละว่าซอสจะจัดอะไรให้บ้างเนาะแต่ว่าเด็กๆ
อืม
ผ่านแล้ว
ที่เคยไปล่องเรือนะเดี๋ยวจะให้มีโปรพิเศษให้ด้วยนะในกลุ่มเด็กๆก็รอกันแล้วกันนะเคยล่องล่องเรือเมื่อไม่นานมานี้เนาะเมื่อสิบเฮ้ยผ่านมาสองสัปดาห์เองอะ
พิเศษ เนาะ
โอ้เหมือนนานมาก
เหมือนนานแล้วเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าก็จริงๆก็คือเหมือนเหมือนเมื่อวาน <laughs> เออเด็กๆยังไม่ออกจากเรือเลยใช่ไหม
ใช่ยังขยี้กันอยู่รัวๆเลยเนาะ
น่ารักมากเออเนาะเด็กๆก็รอแล้วกันนะส่วนเด็ก เด็กที่ไม่ได้มาในวันนั้นนะวันนี้ให้โปรดีไหม
อุ้ยให้เลย
เออเอาไหมเอาไหม
จองเลยเพราะว่าเดี๋ยวเต็มอีก
ดีไหมดีไหม
เดี๋ยวเต็มอีกจะได้ล็อกคิว
เออนะ ให้โปรวันนี้เป็น Early Bird นะ Super Early Bird นะ
วันแรกเลย
อ่าสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองให้เฉพาะ
ว้าว โอ้
สองคนแรกเท่านั้นเนาะเออ
ที่พิมพ์ซี เอฟ ในนี้แล้วก็ไปแชทเนาะ
ใช่แล้วและใช่แล้ว คนถัดไปสองหมื่นสี่แล้วก็มีบัตรสองหมื่นหกแล้วก็สองหมื่นแปดใช่แล้วลูกนะ
ขยับไปเรื่อย
แต่ละบัตรก็มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ โอเคไหม
ๆ เย
เออบ้้ามือ
พิเศษมา
เย้
ก เย้
เออ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าซอสจะเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง แล้ววันนั้นเดี๋ยวเราจะมาแลกของขวัญกันเนาะ แล้วก็คงจะเป็น
โอ้ย
moment ที่งดงามมาก เนาะ เออ แล้วก็ดีใจที่
จริง
เออ
ใช่ซอสจัดให้อีกแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าคุณครูหาทำหรือเปล่าอีก
แต่ก็ดีนะเพื่อน
เออแต่ว่า
ก็ซอสฮะโอ้
แต่ว่าถ้าคิดถึงความเบิกบานที่จะได้ โอ้โห เมื่อกี้เต้นท่าอะไรนะ
เมื่อกี้ดีดอ่ะ เออ ขออีกรอบได้ปะ
ขอใหม่ดิขอใหม่ดิ
ขออีกรอบ ขออีกรอบ
เมื่อกี้ท่าอะไรวะ
เกสขออีกรอบ
ขออีกรอบเมื่อกี้ท่ามัน
one
เต้นเต้น
เท่มาก
more one more
ให้พี่พลอยดูอ่ะ
one more one more one more
one more one more
again again หนึ่งสองสาม
เต้นเต้นอ่ะเต้นท่านี้เมื่อกี้ไหนไหนไหนเมื่อกี้ท่าอะไรท่าไหนไหนไหน
เมื่อกี้ท่าอะไรท่านี้ขอท่านี้หน่อย ขอท่านี้หน่อยดึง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 
ออกอากาศหน่อย ท่าอะไรนะเมื่อกี้
ดึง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 ทำไมตึงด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 ึงเขินแล้ว
ไหนท่าอะไรนะ
เออแล้วเออ
เขิน เขินแล้วหนึ่งเขินแล้วหนึ่ง
เปิดแล้ว เมื่อกี้ท่าอย่างแบบ
เมื่อกี้
ซ่ามากอ่ะ
อย่างอย่างซ่าอย่างอย่างอย่าง
เออ กวน
ท่า
เฟี้ยวอะ
มาก
เขย่าขาด้วย
ท่าอย่างเฟี้ยว
กวนกวน
เอออ่ะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลย เจอกันในงาน Happy Birthday ซอสละกันนะลูกนะ เออ นี่ Happy Banana ด้วยนะ ดูดิ
Happy
เออน้องให้พี่บานาน่า
น่ารักไหม
เย
ไหนไหนมาชวนมาชวนมาชวนน้องใหม่สิ
้
เอาไปอีกรอบนึงไปงาน
มาชวนมาชวนใหม่สิ
ไหนชวนชวน
ไปงานไปงานไหน
ไหนมาชวนไหนสิ
ไม่เอาไม่เอาคอยสวยคอยสวย
แกไหนชวนสิ
เออมาชวนใหม่สิ
ไปงานไปงานไหนเลือกไปสวยอีกรอบนึงก่อนปิดจบละก่อนวางละ
ทุกคนคะไปงานวันเกิดพี่
เนี่ยนี่นี่พูด
นี่ทาง
พลอยด้วย
พูดหน้า
นี้ทางนี้
เอาอีกรอบนี่พูดใน
นี่พูดหน้านี้
พี่เขาถามแล้วพี่เขาถาม
กล้อง ทุกคนอะไรนะคะ
งานอะไรนะไปไหนนะ
ทุกคนคะไปไปวันเกิดพี่พลอยด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยววันนั้นเจอเกสไหมวันนั้นเจอเจอเกสไหมเกสไปงานวันเกิดอะพี่บอยไหมไปไหม
ไปอ่ะ
ยังไม่รู้เลยนะว่าไป
ยังไม่รู้อะไรไปก่อน
เออน่ารักอ่ะเออ
ไปไว้ก่อน
เตียไปเดี๋ยว
นี่ไงมีของขวัญจากเด็กน้อยเนี่ยน่ารักมากเลยปะมื
เย้เย
เย้
อ
้น่ารักมาก
เย้สวัสดีลูกเจะปิ่นบอกแม่ขี่ยูนิคอร์นเข้างานก็มา เออ
<laughs>
เออน่ารักนะ
น่ารักอ่ะ สวัสดีลูกสวัสดี
น่า
พี่ปิ่นน่า
ลูก
รักอ่ะ
รักพี่ปิ่นน่ารัก
เอออ้าววันนี้ก็มาด้วยรักอย่าลืม Early Bird นะ วันนี้ Early Bird ใครแชร์ไปบุญมหาศาล
วันแรกเลยนะ
แล้วก็ดีใจที่เราได้เจอกันอีกครั้ง แล้วก็คงเป็นแรงส่งจากเด็กๆเยอะมากเนาะที่รู้สึกว่าเกิดแรง
ใช่
เออ
บันดาลใจเออจริงๆนะเป็นความรู้สึกนี้จริงๆเลยนะแล้วก็
น่ารักจังเนาะเออ
เออเป็นความรู้สึกที่แบบว่าทุกคนเนี่ยจะมาสาดเทของขวัญให้แก่กันแล้วเป็นความสวยงามให้แก่กันแล้วอย่างที่บอกนะว่าคุณประเมินมูลค่าไม่ได้เพราะคุณจะหาแบบนี้ไม่ได้จากที่ไหนบนโลกใบนี้ แล้วราคาเท่านี้เนี่ยคุณก็ไม่สามารถแลกซื้อได้ต่อให้คุณมี โอ้โห ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นนางฟ้านางสวรรค์แบบโอ้โห จูนมาแล้วแต่ละคนเนาะก็ประเมินมูลค่าไม่ได้ลูกนะอย่าลืมรีบจองบัตรกันด้วยจ้าวันนี้ก็มาด้วยรักสองที่แรกนะอย่าลืมนะเมื่อกี้นะ
เย้ เฮ้ยเหมือนนี้นางฟ้าจะลงแล้วอ่ะ
เออ ดวนดวนดวนนะอ้าว
โอ้
เอ้ยเด้งอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
คนที่สาม เออ
เอฟอ่ะเมื่อกี้อ่ะเย้
เอ๊ะตบมือตบมือเก๊ตบมือแล้วเก๊แล้ว
มามือใครที่ช้าก็ต้องราคาอัพไปนะจ๊ะก็
อ๋อ
โอเควันนี้ก็
ตบมือตบมือตบมือ
เอามาอีกอ่ะคุณคร
มาด้วยรัก เออ แล้วก็เดี๋ยวเด็ก
ู
ที่ ลงเรือ เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวจะมีประกาศกันในกลุ่ม
ว้าว
โอเคไหมลูกบะมือเย
เย
เย้
ดักลูกไป้แล้วนะ บ๊ายบายอะไรบ๊ายบายบ๊ายบ้
เย
บ๊ายบายบ๊ายบายเก
าย บ๊ายบา
ดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า
ย จุ๊บจุ๊บด้วยส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บมาวับ น่ารักอ่ะเออ
ตัวเอง
ขำตัวเองขำตัวเอง
ไปแล้วนะลูกบ๊ายบาย
เย
เกสทะเลนจั
้
เย
งเลยอะลูกเออ้
ดีดจังเลยดีดเกินเบอร์
ทะเลนจังเออดีดอ่ะ
น่ารัก